สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขนาดเปิดเสียงนี่ยังดังเลย
วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมแคคตัสนะครับ ดอกสวยมากๆนะครับ แคคตัสที่ร้าน ที เค สวนไม้ด่างนะครับ แล้วก็มีไม้มงคลนะครับ ราคาดีดีมากๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ซื้อนะครับ ไปประดับบ้านหรือซื้อไปขายต่อยังได้กำไรเลยนะครับ ราคาดีมากๆ วันนี้มาพบกับพี่อาจครับพี่อาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด หก สาม หก สี่ ห้า หก นะครับผม
ครับเบอร์ add ไลน์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอก็ได้นะพี่ครับ
อ่า ได้ครับ ร้านมีหน้าร้านนะครับหน้าร้านอยู่ที่ตลาดต้นไม้กรีนโซนนะครับ
อ่าฝากหน้าร้านครับ
อยู่ที่โคกสูงนะครับ เส้น ไปชัยภูมินะครับ ก่อนถึงเส้น เอ็ม หก นะครับ
ครับ
ครับผม
ช่องทางการติดต่อครับ Facebook YouTube
อ่า Facebook YouTube ก็ ที เค สวนไม้ด่างเลยครับผม
ครับชื่อเดียวเลยนะครับพี่ครับยังไงก็ฝากติดตามได้นะครับ
ครับชื่อเดียวครับ
หรือจะไปซื้อไปอุดหนุนที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ยังไงก็โทรมาถามเส้นทางอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ ครับผม
อ่าค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
อ่าค่าส่งขอเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ แล้วก็อยู่ที่ขนาดของกระถางด้วยครับ
ครับ ใช่ครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ มีค่าจัดส่งนะครับทุก
ครับ ครับผม
บ้านนะครับ วันนี้ชมอะไรก่อนดีครับพี่
วันนี้เราเปิดเทศกาลเอ่อเปิดจากหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็วันนี้ยังเอามาได้ไม่เยอะนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแคคตัสนะครับ เป็นแคคตัสตรงนี้มีจะมีดอกเยอะครับแคคตัส
อ่ามาชมแคคตัสก่อน ผมชอบมากเลยเนี่ยดอกสีส้มนะครับเพิ่งเคยเห็นดอกครั้งแรกนะครับ
ใช่ครับ ชื่ออะไร โลอ่านี่โลวิเวียครับ
ครับ ตัวนี้ดอกสีส้มสวยมาก
ครับ
อันนี้เขาจะสีส้มทุกทุกอันเลยใช่ไหมครับพี่อ๋อมันมีสีชมพูด้วย
แล้วแต่ครับ ใช่ใช่ครับ
หัว
มันจะไม่เหมือนกันครับ
อันนี้สีเอ่อออก
น่าจะออกสีโอรสนะ
ใช่ครับบานเย็นบานเย็นสวยมากครับขึ้นกล้องมาก
<laughs>
สวยมากราคายี่สิบบาทนะครับ
นี่ ใช่ครับอันนี้เขาเขาหุบแล้วครับตอนตอนกลางวันอาจจะบานสวยกว่านี้ครับ
ราคายี่สิบบาทเนี่ยครับสวยมากๆเลย เขาจะบานได้กี่วันครับพี่
อ่าประมาณไม่เกินสองวันครับ
นี่นะครับสวยมาก
สองวันสามวันเนี่ยครับก็จะ
ตัวนี้ส่งไปอาจจะดอกอันนั้นเนาะพี่
ใช่ครับ
บางทีผมอาจจะลงคลิปช้านะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถ add ไลน์มานะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นดอกใหม่อีกทีนึงหรือ เลือกดอกที่ตุมๆให้เนาะพี่เผื่อมันมีเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ เพิ่งเคยเห็นดอก
อันนั้นชูแมน
ชูแมนนะครับชูแมน
ชูแมนครับ
เนี่ยครับถาดนี้ใช่ทั้งหมดเลยชูแมนนะครับดอกสวยมาก วันนี้แบบถ่าย
นี่ครับกำลังขึ้นดอกครับ
ถ่ายแบบตื่นเต้นมาก
นี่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 ดอกดอกกำลังขึ้นครับ
ดอกสวยมากครับนี่นะครับ
นี่ครับดอก
ถ้าซื้อไปต้องถ้าส่งต้องแบบนี้เนาะพี่แนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับ
ดอก ใช่ครับ
เนี่ยครับจะไปบานที่บ้านลูกค้าพอดีนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็ดอกนะครับอันนี้
ใช่ครับดอก
นี้ดอกนะครับ อันนี้อะไรนะครับพี่ตัวนี้ อันนี้มีดอกไหมครับ
ไมมาริโอ
ไมมาริโอครับ
แต่ต้องอันนี้ต้องใหญ่จริงๆถึงจะมีดอก
อ๋อ ต้องได้อายุนะครับ
อันนี้ก็ดอกเขานะ อันนี้ดอกตูมนะ จะเป็นดอกสีเหลือง
อันนี้ก็ดอกสีเหลืองนะครับ
ที่เขาตูมแต่ถ้าบานแล้วจะเป็นแบบนี้
ครับ อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้แฟเรียจ้ะ
แฟเรียครับ
แฟเรีย
ดอกสีเหลือง
หัวสีม่วงๆนะครับ ให้ลูกดกมากครับตัวนี้ แล้วก็มาที่ที่ อิรุสมุใช่ไหมครับ
ใช่อิวสโม
อันนี้ดอกสีอะไรนะครับพี่
อันนี้ดอกสีชมพู
อีซุสโม
ครับ ดอกสีชมพู ตัวนี้มีดอกไหมครับ
อันนี้ไม่แน่ยังไม่เคยเห็นนะ
อันนี้ยังยังไม่เห็นดอก
เป็น นิ้วทองคริสไม่มีหรอกไม่มี
ครับ
ไม่มีดอก
มันต้องต้นใหญ่
ผมเรียกแต่ต้นอะไรไส้หมู <laughs> มันเหมือนไส้หมู
ดอก มันมีหลายคริสอยู่
คริสเงินคิดทอง
อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้
อันนี้เล็บแมว
เล็บแมว อันนี้คือเกาะมือดีมาก
ใช่เล็บแมวจะกรอบดีมาก
เกาะดีมากครับ
อันนี้ก็ดอกสีโอรสนะครับ อันนี้ดอกสีโอรส อันนี้ดอกสีชมพูครับ ชอบมากเลย อันนี้สวยมากครับ เนี่ยอันนี้สวย
ยิ่งตอนกลางวันเขาบานพร้อมกันโอ้โห
สวยจังเลยพี่ ผมเพิ่งเคยเห็นว่ามันดอกเยอะขนาดนี้ อันนี้อ่าเจ๋งจีนใช่ไหมครับ
อันนี้เก่งจีน
อันนี้เหมือนดอกมันจะอ่าตรงกลางดำๆใช่ไหมครับตัวนี้
มีดอกนะ
มันดอกแบบ
สีอะไรนะสีแดง
บานๆเหมือน
สีแดง
ใช่สีแดง
สีแดงตัวนี้สีแดงนะครับ
อันนี้ผมถ่ายไว้ตอนกลางวันครับ
ที่ถ่ายไว้ตอนกลางวันที่เขาบาน
โอ้สวยมากนะครับ นี่นะครับ
อืมตอนกลางวัน
บานสวยมากเลยครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้เอ่อ
กระบองทองไหมครับ
ใช่ใช่กระบองทอง
กระบองทอง แล้วก็ ยิมโน อันนี้ยิมโน
ขอเปลี่ยนมือนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้เป็น แอล บี ค่ะ
แอล บี นะครับ นี้ดอกสีขาว
แอล บี ดอกสีขาว
แล้วก็กีบกระทงครับเผื่อลูกค้าเข้ามาเลือก
กีบกระทงค่ะ
ตัวไหนครับพี่
ไอ มังกรดำ
อ๋อ ตัวนี้กีบกระทงราคายี่สิบบาทนะครับ
กีบกระทงค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับพี่
อันนี้เอสโตจ้ะ
อันนี้ดอกสีอะไรครับ
ดอกสีเหลือง
ครับ ดอกสีเหลืองนะครับ
ค่ะ ก็ที่เหลือก็ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองอะค่ะอาจจะมีสีชมพูปนมาบ้าง
อันนี้สวยมากเลย
อันนี้เป็นนกฮูกค่ะ
อันนี้หัวใหญ่ขึ้นสวยมากๆนะครับ
ค่ะ เป็นนกฮูก
ราคายี่สิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็แพงนะครับ อันนี้
ใช่
อันนี้
อันนี้นิ้วทองค่ะ
นิ้วทองนะครับ
นิ้วทองแต่อันนั้นเป็นมันจะเป็นนิ้วทองคิสอันนี้คือนิ้วทองปกติ
อ๋อครับ ปกติก็สวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้จะเป็นบูเอ่อบูมิไอ
ตัวนี้ก็คิดไหมครับพี่
เอ่ออันนั้นเป็นบูมิไอคิสใช่ไหมแล้วก็ถัดมาจะเป็น
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ อันนั้นบูมีไอคิส
ครับ อันนี้ก็
และอันนี้อีชินอฟคิส
อิชินอพีชอันนี้ครับ
เม็ดพริกคิส
ครับ แล้วก็ถัดมาครับ
และ นิ้วทองคริส
ครับ แล้วอันนี้ละ
อันนี้คือบูมีไอคิส
อ๋อ มันเหมือนกัน
ค่ะ
สวยมากครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ
ค่ะ
สวยมากๆเลย มันอะไรที่แปลกมาก อันนี้ก็ยี่สิบบาทเหรอพี่
ใช่แต่ก่อนอะแพงมากเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ทำไมราคาดีมากขออนุญาตเอามาขึ้นมาดูนะครับเนี่ยอยากให้ดูใกล้
อืม เดี๋ยวนี้มันก็ ที่อื่นก็ยังสามห้าห้าสิบสามห้าห้าสิบอยู่นะ
ๆสวยมากครับ
แต่ของพี่ที่ได้ ยี่สิบสามกระถางห้าสิบเลย
เนี่ยครับ สวยมากๆเลย
ค่ะ
อันนี้อันอันนี้ขึ้นมาดู
อันนี้อีชินอฟคริส
เนี่ยครับ สวยมาก
คิดว่าอันนี้ถ้าเกิดถึงเวลามันน่าจะมีดอกนะ
ครับ
มีเพราะว่าอีชินอฟมันก็มีดอก เพราะว่าพี่ยังไม่เคยเห็นตอนโตที
อ๋อ ผมว่าน่าจะมีเหมือนกันแหละครับพี่
อืม
ยังไงก็ไปเลี้ยงลองดูนะครับ
ใช่ใช่มีพี่ว่ามี
แต่ว่า ไม่มีดอกมันก็สวยอยู่ในตัวนะครับ อย่างเงี้ยสวยมาก
ใช่
แล้วก็ยิมโนด่างใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะอันนี้ยิมโนด่างอันนี้ราคายี่สิบบาทสามกระถางห้าสิบเหมือนกัน
ยี่สิบบาท
ค่ะ
สีชมพูหวานมากครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ขายได้เรื่อยๆอยู่เนาะพี่ตัวนี้
อืม
เพราะว่าผมว่ามันสวยดีอ่ะ มันมันมีหลากหลายสีนะครับ
อืมค่ะ
สนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
หรือจะ add ไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมใหม่ได้นะครับ ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้เป็น
เป็นหนามกระดาษค่ะ
หนามกระดาษนะครับ แล้วก็มีกวกมรกตนะครับ
อันนี้กวักมรกตดำค่ะ
ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์กระถางสิบนิ้วราคา
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มียางอินเดียครับ
ค่ะยางอินเดียมีด่างขาวด่างชมพูแล้วก็ดำค่ะ แปดสิบบาทค่ะ
โอ้ยอันนี้สวยมากเลยเนาะพี่ อันนี้ด่างขาวสวยมากๆเลย
ค่ะ
ตัวนี้ตัวดำนะครับ สูงประมาณแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเซนได้นะครับ อันนี้ด่างชมพูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาดีมาก แปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาที่ตัวนี้เนาะพี่
อันนี้เป็นสนหิมะค่ะ
ครับ
สนหิมะ
ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
กระถาง ไซส์
ส่งได้นะคะแต่พอเวลาส่งขออนุญาตเอาหินออกนะคะ มันหนัก
มันหนัก หนักจริงนะพี่ อันนี้อู้หนักมาก
ใช่ ต้องเอาหินออก
ไม่ใช่เป็นห้ากิโลได้นะครับ
อืม
อันนี้หนักมาก ตัวนี้เป็นสนหอมนะครับ
ค่ะ สนหอมค่ะ น้องสวยมากเลย
ตัวนี้คือฟอร์มดีมาก
อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะคะ
ครับราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับตัวนี้ส่งได้ไหมพี่
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ถ้าส่งตะกร้าก็น่าจะได้นะผมว่า
ได้ส่งได้
ชวนชมต้นเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ดอกสี
เป็นดอกสองชั้นหมด เอ๊ะเป็นดอก ดอกเป็นชั้นน่ะ ไม่ใช่ชั้นเดียวอ่ะ หมดเลย
โอ้นี้คุ้มมากครับได้สองต้นนะครับ
ค่ะ
ต้นนี้สองต้นแต่ว่าดอกน่าจะคนละสีไหมพี่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใบเขาก็คล้ายๆกันอยู่
อืม
อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูบอก
แต่ถ้าเกิดส่งใบส่งไปดอกอาจจะมีร่วงมีโรยบ้างเนาะ
ครับอันนี้ขอลูกค้าที่รับได้เนาะพี่
ค่ะ
อันนี้ก็หัวใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาที่ดอกนี้ตัวนี้ครับ อันนี้ก็สวยนะพี่สวยมาก
ใช่ อันนี้ สีแปลก มีอยู่ต้นเดียวเลย สีแปลกกว่าเขา
แล้วก็มาที่ตัวนี้ด้านหน้าอันนี้ก็สวยนะครับสีหวานมาก
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็มีแก้วแคะนะครับ
แก้วแคะ
แก้วแคะมีดอกแล้วนะครับ
ค่ะ อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะคะ
ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาที่ไม้ราคาเบาๆนะครับเบามากครับตัวนี้เป็นอ่า
ปูงาช้าง
ปูงาช้างมีจำนวนด้วย
ค่ะ
คือเยอะมากครับราคาเท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับโอ้ราคาดีมาก ถูกมากๆเลยนะครับ ยี่สิบบาทนะครับซื้อไปขายยังได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเล็บคุดด่างนะครับ
เล็บคุดด่าง
ตัวนี้เป็นใบผักชีนะครับ
เล็บคุดด่าง อันใบแบกชีข้างหน้า
เนี่ยครับอันนี้ตัวตัวใบแคะใบเล็กนะครับตัวนี้
ค่ะ มีแบบด่างกับไม่ด่างนะคะ อันไม่ด่างอยู่ตรงนู้น
นี้ราคายี่สิบบาทนะครับผม ตัวนี้แบบไม่ด่างเขียวๆก็สวยนะครับ ถ้าอยากได้ตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้เลย แล้วก็มีตัวนี้เป็น
ชั่วก็ชั้นแคะ
อ่าชั่วเก้าชั้นแคะเนาะพี่
ค่ะ
ผมชอบมากเลยผมเก็บไว้เยอะอยู่ตัวนี้
มันน่ารักเนาะ
กำลังใช่ครับทำจำนวนไว้นะครับตอนนี้ที่บ้านก็มี
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้เอามาขายครับแต่ว่าผมชอบว่ามันน่ารักดีตัวนี้เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้เป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับใส่เล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า
ออมแคะ
ออมเงินแคะนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นกระดุมเงิน เนาะพี่กระดุมเงิน
เขาเขียนว่าไข่มุก ที่พี่ไปเอามา
อ๋อไข่มุกนำโชค
ใช่
พูดผิดครับพูดผิดขออภัยด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
อันนี้
อันนี้สับปะรดสีครับ
สับปะรดสีดาวชมพู
แล้วก็มีสนฉัตรนะครับราคาหกสิบเก้าบาทนะครับ
สนชาติ ค่ะ
วันนี้ก็สนฉัตรนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่กวนอิมนะครับ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่หกสิบบาทเนาะพี่
หกสิบค่ะ
หกสิบบาทแบบนี้นะครับ
ค่ะ
หรือจะเอาไปแช่น้ำแบบนี้ก็ได้นะครับเลี้ยงง่ายมากๆเลยไว้ในบ้านก็ได้เนาะพี่ตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมีจำนวนนะครับวันนี้กุหลาบหินไม่มีเหรอครับพี่
มันมีอยู่ที่ร้านไม่ได้เอามา
มีกุหลาบหินที่ร้านด้วยนะครับถ้าใครอยากได้กุหลาบหินก็ add ไลน์ไปดูได้นะครับตัวนี้เป็น
มี อืม น้ำยาเลี้ยงราก
ครับน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็มีเอ่อมียาฉีดกล้วยไม้นะครับเป็นฮอร์โมนนะครับ
อืม
มีกล้วยไม้มีกำจัดเพลี้ยหนอนลายแดงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับราคาเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็มีปุ๋ยบัว
ค่ะ ปุ๋ยบัวยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับ นะครับ อันนี้สูตรนี่นะครับสูตรสิบสอง สิบสี่ สิบสองนะครับ
มันมีสำ
อันนี้มันมีหลายสูตรอันนี้สิบสี่ สิบสอง สิบสอง
ค่ะมีสำสูตรสำหรับต้นแล้วก็มีสูตรสำหรับดอก
ครับ
อันนี้รดน้ำไม่ต้องเยอะครับ
อันนี้สิบห้านะครับแล้วก็ สิบสอง แล้วก็แปด
ค่ะ
อันนี้น่าจะบำรุงต้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็น
ออสโมโคส
ออสโมโคสนะครับสูตรเสมอนะครับ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับสามสิบห้าครับ
สามห้า
แล้วก็สูตรสูตรเร่งดอกก็มีนะครับ
สามสิบห้าเหมือนกัน
อ๋อเขาไปใส่แมกนีเซียมด้วย
ค่ะ
อันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นเอ่อสตาร์เกิลจีนะครับ
ค่ะสี่สิบบาท
ตัวนี้เป็นอะไรนะพี่ปุ๋ยกุหลาบไหม
ปุ๋ยปุ๋ยกุหลาบอ่า
ครับเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาทเป็นโลครับ
เป็นโลโลละร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งกิโลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปุ๋ยเอ่อ
สิบหกสิบหก อันนี้อันนี้ครึ่งโลสามสิบบาท
ตัวนี้สิบหกสิบหก
ครึ่งโลไหม
ปุ๋ยเคมีนะครับครึ่งน่าจะครึ่งกิโลครับ
ครึ่งโล สามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับ อันนี้ไปใส่ผักก็ได้นะครับหรือใส่ไม้ไม้ประดับก็ก็ได้นะครับแล้วก็มีเฟอร์ไลท์ด้วยนะครับ
ค่ะ เนี่ย เฟอร์ไลท์ สามห้าสามถุงร้อยอ่ะ
ครับ แล้วก็มีดินปลูกด้วย
ค่ะ มีดินปลูกสิบห้าบาทค่ะ
ครับตอนนี้มาซื้อที่หน้าร้านได้เนาะพี่
ค่ะ ที่ร้านมีเยอะมีเยอะมากกว่านี้ค่ะ
โอ้หนัก ถูกประมาณสามกิโลได้นะครับตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่มะพร้าว
ค่ะ อันนี้มะพร้าวสับ
สับเล็กนะครับตัวนี้เป็นสับเล็กมากๆเลย
สับเล็กที่ร้านมีสับใหญ่อยู่วันนี้ไม่ได้เอามา
ครับสับใหญ่สับเล็กมีขุยมีนะครับแล้วก็มีกระถางดินเผากระถางพลาสติกอะไรก็มีหมดเลยตัวนี้
ค่ะ มีมีหมด
อย่างนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
ใบละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทขอดูด้านล่างหน่อยครับพี่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ สวยมากๆเลย
ค่ะ
นี่ครับ ไปปลูกไม้ประดับสวยๆนะครับ
ที่ร้านยังมีอีกเยอะมีบางบางทีมันยังเอามาไม่ได้
ครับ วันนี้สนยอด เอ่ออะไรนะกวกกวกมรกตหมดแล้วใช่ไหมพี่
ก็ก็ตัวด่างเกือบหมดแล้ว
ครับ
ก็ยังมียอดทองเหลืออยู่ไม่กี่ต้น แต่ดำอะมีเยอะ
ครับ ยังไงก็ทักไปดูเนาะพี่
ทักมาดูได้ค่ะ
ครับถ้าใครหากวกมรกตตัวไหนก็ทักไปหาพี่ตาพี่อาจได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะตัวด่างมันก็ยังมีอยู่สองต้น อยู่สองสามต้น
ครับ วันนี้อาจจะมาไม่ได้เนาะพี่
โดนเหมาไปหมดแล้ว <laughs> จ้ะ
<laughs> ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะก็ก็กำลังทำจำนวนเพิ่มอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่อุดหนุนนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตาพี่อาจมากๆครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ดูก่อนได้นะครับ